ตึงตึงตึงตะตึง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  ตึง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 ตะตึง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 ตะตึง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 ตะตึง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  ตึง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  ตึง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  อ่ะไม่เต้นละไม่เต้นแล้วเหรอไม่เต้นละว้าตึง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 ตะตึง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 เอาแค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ แค่นี้จริงเหรอ ฮัลโหลลูก ฮะมันมีเต้นแค่นี้แค่นี้เองเหนื่อยแล้วเออนี่ตึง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 อ่ะโยกโยกโยก ตึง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 โตตึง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  อ้าวตึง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 โตตึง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 โตตึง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  มืดละ เอาไม่เต้นจริงอ่ะเอาเลิกเต้นละเอาเต้นแค่นั้น ตึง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  อะโยโยโย ตึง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  อ่ะเลิกเต้นและเลิกเลิกล่ะ อันนี้ลาทำอะไร วะ เต้นอ้าวเต้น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  โอ้ ไม่โชว์เลย